กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ Return Review กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำ DX นะครับ Rampage Progrise Key นะครับ เป็นไอเทมร่างสุดยอดของ Masked Rider Vulcan มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หลังจากที่ทำการแกะมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ภายในนะครับของเจ้าตัว Progrise Key ร่างสุดยอดของพระรองนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมว่ามันตัดสีทองนะครับ ผมมองว่ามันเงาดีนะ ก็ส่วนข้างหลังนี้นะครับจะใส่ถ่านกระดุมนะครับนี่สามเม็ดนะครับตรงนี้ ลำโพงจะอยู่ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับอ่านี่ลำโพงอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนอันนี้จะสามารถเล่นลูกเล่นได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
Rampage Bullet.
มันจะร้อง Rampage Bullet
Gathering Ability.
Gathering Ability
Power Rise Ability.
Power Rise Ability
Speed Rise Ability.
Speed Rise Ability
Element Rise Ability.
Element Rise Ability
All Rise Ability.
All Rise Ability ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะแปลเหมือนประมาณว่าความสามารถของความแข็งแกร่ง ความสามารถของธาตุ ความสามารถของความเร็วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทุกความสามารถรวมกัน
ShotRiser. Rampage Bullet. All Rise. Full Shot Rise. Gathering Round. Rampage Gatling. Panther, Cheetah, Hornet, Tiger, Polar Bear, Scorpion, Shark, Kong, Falcon, Wolf.
ก็ทำการเฮนชินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนดีไซน์เนาะ อาวุธธรรมดาของพระรองที่อัปเกรดเป็นเหมือน gatling ก็คือปืนกลนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เหมือนคล้ายๆกังหันใบพัดนะครับ ส่วนตัว driver ก็เหมือนเดิม พอเราใส่กับตัว driver นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ จะดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพระรองเขาจะใช้เป็นอาวุธมากกว่านะครับ เอามามากกว่ามาเสียบกับเข็มขัด อ่ะ เรามาลองดูท่าไม้ตายที่พระรองใช้เป็นลูกถีบกันนะครับ
Rampage Bullet. Rampage Gatling Blast.
ท่านี้เป็นท่าที่ใช้อยู่ตอนเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ไม่สำเร็จด้วย โดนพระเอกตบร่วงแปลงร่างไม่ได้ซะก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของอาวุธร่างสุดยอดนะครับ แบบเต็มๆเนาะ ก็จะมีลักษณะที่ไม่ได้ต่างกับร่างแรกแล้วก็ร่างที่สองมากนะนะครับ ก็จะมีตรงนี้เนาะ ที่เป็นเหมือนหัวหมาป่าที่กลับด้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ที่ Rampage สามารถใช้ลูกเล่นได้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกังหัน gatling นะครับในการหมุนโอเค เรามาลองดูลูกเล่นกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะ ถ้าเป็นปืนปกติ เสียงยังเป็นเสียงเดิมนะครับ ต่อให้เปลี่ยน Progrise Key แต่ว่าตัวเสียงเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยนะ โอเค เรามาลองดูลูกเล่นอื่นกันนะครับ
Power Rampage!
พลัง rampage
Rampage Power Blast!
อันนี้ก็จะเป็นท่าที่เพิ่มพลังร่างกายนะครับ ตีหนักขึ้นนั่นเอง
Power! Speed! Rampage! Rampage Speed! Blast! Power! Speed! Element! Rampage! Rampage Element! Blast! Power! Speed! Element! All Rampage!
อันนี้ก็จะเป็นไม้ตายนะครับ ครั้งที่สี่ เนี่ยดูไฟก่อน ให้ดูให้ดู
Rampage All! Blast!
ซึ่งเจ้าตัวลูกเล่นนะครับ ที่เล่นกับตัว ShotRiser ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม และเราจะมาลองดูกันนะครับว่าถ้านำ Progrise Key เสียบเข้ากับ Attache Shotgun นะครับ ดูซิจะเป็นยังไง
Gathering ability.
อ่า มันจะร้องว่า Gatling Ability นะครับ
Attache Shotgun. Rampage Attack!
อืม ลองดูหมุนนะ ถ้าหมุนก็ไม่มีผลอะไรนะครับ
Shotgun Rise. Rampage Bullet. Progrise key confirmed. Ready to utilize. Gathering ability. Rampage Cannon Shot. Rampage. Gathering. Power Rise ability. Progrise key confirmed. Ready to utilize. Power Rise ability. Rampage Power.
ตัวนี้ครับเสียงมันจะเปลี่ยนไปตามที่เราหมุนแต่เราต้องดึงออกแล้วก็เปลี่ยนโหมดก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ
Gathering ability. Power run. Speed rise. Element rise. Ability. Progrise key confirmed. Ready to utilize. Element rise. Ability.
จะเปลี่ยนเป็น Element
Rampage element. Rampage boat. Gathering. Power rock. Speed rise. Element rise. All rise. Ability. Progrise key confirmed. Ready to utilize. All rise. Ability. Charge rise. Full charge. Rampage all.
แล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว Rampage Progrise Key นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีข้อติอะไรมากครับเพราะลูกเล่นก็เหมือนในซีรีส์ทั้งหมดนะครับแต่แอบเสียดายอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่มีไปเล่นกับคาบังช็อตนะครับเสียดายมากในซีรีส์ไม่มีเนาะแต่ใน DX มีนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ